หนึ่งเขาว่าท่านสุกอยู่พี่น้องได้ยินเสียงดังแปะรถ ต่อไปนี่ให้พักกันระวังดีๆเด้อบัดนี้ มาเบิ่งอันนี้พี่น้อง นี่แหมเตาแก๊สหมอลำบอยซื้อว่าท่านพ่อ ว่าท่านพ่อสองเดือนอยู่ ได้เดือนหนึ่งกับอีกสิบห้ามื้อนี่แหละสิบมื้อนี่แหละ นี่ มองนี่ละมองมันเสียงดังแปะพี่น้องนี่หนึ่งเขาว่าท่านสุกย้อนอยู่นี่ นี่ นี่ยังอุ่นๆอยู่นี่ นี่ไหมมันสิแตกไปหมดนี่แหงไปหมดเลยนี่ แม่มันคือเป็นจังซี่สันดิ เอา บ่เคยพอพี่น้อง นี่เข้าเจ้าบอกมารับบ่อยอยู่ที่บางสื่อมาใหม่ๆ อันเข้าเจ้าวานคือเอาซุปจังซี่คือเอาซุปเป็นกระจกไว้อย่างนั้นแตกเดี๋ยวท่านของข่อยก็แตกอยู่ดิพะนะ ก็ใส่มาเรื่อยๆจนเป็นใส่จนเดียนกลัววันเถาะ จังไหนจังแตกสันดิโอ้ย เสียเงินอีกแล้วเนาะ ก็สิซื้อที่ว่าสิไปซื้อซุปธรรมดาล่ะพี่น้องเขาเจ้าก็แนะนำว่าเอารุ่นนี้ทนทานประหยัดแก๊สว่าท่าน พอก็ลืมถามว่ามันทนจากมือ มึงพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆเนี่ยเป็นหยัง มันมันมันซ่อมบ่ได้หรอกนะนี่มันสิได้เอาทิมละนี่นี่ คิดว่าสิได้เอาทิมละนี่ แต่ว่าอันนี้มันดีๆอยู่นี่ เออฮ้อนดีๆอันนี้นี่ มันมันดีๆอยู่แต่ว่าซุมนี่แตกแหงมาหมดแล้วนี่ แหงมาหมดแล้วพวกผู้ใดสิไปกล้าใส่ เออ ไผสิไปกล้าใส่บัดนี้ เอาไปวัดเพิ่นก็สิใส่ว่าล่ะมันบ่ใส่บ่ได้ที่พี่น้องมันมีแต่ทิ่มเท่านั้นที่นี่ อือ มันสิฮ้อนโพดเนาะเฮาสิหนึ่งโดนโพดบ่บ้ากันหนึ่งมาเป็นเดือนกว่าแล้วดิ จังได๋จังแตก ดังแปะโลด โอ้มันละแตกมันบ่เป็นตาซื้อมาใส่เด้อบัดนี้พี่น้อง ฮะนี่มันแตกควายซื่อๆดินี่คันมันแตกแห้งก็สิบ่พุ่นบ่ นี่แตกเล่าไปเบิดเลยนี่ให้พี่น้องเบิ่งอีกชัดๆนี่ นี่มึงเจ้าอย่าไปซื้อเด้อบัดนี้ซุ่มเป็นกระจก เออเตาแก๊สซุ่มเป็นกระจกเศร้าซื้อบัดนี้ซื้อซุ่มมันเป็นสแตนเลสโลดนี่นี่ซื้อซุ่มเป็นสแตนเลสนี่ นี่แตกมันแหงมาหมดแล้วพี่น้องแหงไปเบิดเลยนี่แถมว่าคันมันมองมันแตกมันสิแม่นมองนี่แหละนี่เพราะว่าหนึ่งหนึ่งเข่าอยู่นี่ หนึ่งเข่าหัวนี่วันเถาะนี่มันก็สิแตก ไปเบิด เอาไปทิ่มท่านแล้ว เศร้าซื้อบัดนี้ซุ่มจังสิพี่น้องซื้อซุ่มธรรมดาโลด แตก บ่สมความเว้าจักเม็ด เอารุ่นนี้ล่ะทนทานพะนะ ประหยัดแก๊สพะนะทนสองทนบ่พอฮอดสองเดือนแหมเลื่อมถามว่ามันทนทานจักมือ ใส่ก็บ่ได้ใส่หนักใส่หนาแม่หนึ่งเข่ากับเฮ็ดแนวกินท่านแม่ โอ้ เสียเงินตาเศร้าแต่น้อมื้อนี้เนาะ